สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูเกมเช่นเคยค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนโปรแกรม Scratch ค่ะเด็กๆโปรแกรม Scratch กับเจ้าแมวสีส้มนี้จะสร้างความสนุกสนานให้เราอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับโปรแกรม Scratch กันก่อนค่ะ โปรแกรม Scratch นะคะ เป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เช่น นิทานที่สามารถโต้ตอบกับผู้อ่านได้ มีภาพเคลื่อนไหว เกม ดนตรี และศิลปะ เมื่อสร้างชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะ สามารถนำชิ้นงานที่สร้างสรรค์นี้แสดง และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นได้เลยค่ะทำให้ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ หลักการและแนวคิดของโปรแกรมไปพร้อมๆกัน กับการคิดอย่างสร้างสรรค์มีเหตุผล และเป็นระบบมากขึ้นค่ะเด็กๆ เด็กๆมารู้จักกับส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch กันก่อนนะคะ ปุ่มที่1ค่ะ แถบเมนูเครื่องมือ จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเปลี่ยนภาษานะคะ และทำการบันทึกเปิดปิดโปรแกรมค่ะ พร้อมทั้งแนะนำโปรแกรมตัวอย่างด้วยนะคะ 2. เป็นแถบเครื่องมือเวทีค่ะ 3. ข้อมูลตัวละครที่เลือกค่ะ ตรงนี้จะเด็กๆจะสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ 4. กลุ่มบล็อกค่ะ ตรงนี้จะมีทั้งหมด 9 กลุ่มบล็อกนะคะ 5. บล็อกในกลุ่มตัวเลือกค่ะ เป็นกลุ่มของโค้ดโปรแกรมแต่ละบล็อกที่เราเลือกนั่นเองค่ะ 6. พื้นที่การทำงานค่ะ เราสามารถลากบล็อกคำสั่งมาวางไว้ตรงพื้นที่ทำงานตรงนี้ได้เลยค่ะ 7. เวทีแสดงข้อมูลตัวละครค่ะ 8. รายการและเวทีในโปรเจกต์ปัจจุบันค่ะ 9. เมนูแสดงข้อมูลค่ะ ตรงนี้จะแสดงข้อมูลสคริปต์ Customize นะคะ เป็นข้อมูลของตัวละครและเสียงของตัวละครนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูการเข้าใช้งานโปรแกรม Scratch แบบออนไลน์นะคะ ตรงนี้เด็กๆไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก และโทรศัพท์มือถือเลยค่ะ เพียงแค่เด็กๆนะคะ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ Chrome และป้อนนะคะ ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะส่งให้ด้านล่างนะคะ แล้วกด Enter นะคะ ก็จะปรากฏหน้าตาของโปรแกรม Scratch ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องทำการติดตั้งโปรแกรมเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ดูด้านล่างอีกรอบนึงนะคะ เมื่อเข้ามานะคะ เมื่อกดลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ให้เด็กๆ คลิกเลือก Start Create ค่ะ ตรงนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนบล็อกคำสั่ง Scratch โดยวาดรูปแปดเหลี่ยมจำนวน1รูปค่ะคำสั่งของครูเกมมีดังนี้นะคะ แต่เราจะใส่คำสั่งอะไรก่อนหลัง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเมื่อนักเรียนนะคะคลิกเข้าสู่ Start Create แล้วนะคะ จะปรากฏหน้าจอของ Scratch ออนไลน์แบบนี้ค่ะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมนะคะ ใช้ได้ทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ในมือถือนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ โปรแกรมจะให้มาเป็นภาษาอังกฤษ เราจะทำการเปลี่ยนภาษาตรงนี้ค่ะ ตรงรูปโลกตรงนี้นะคะ คลิกเลือกลงไป แล้วเปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่ะ หรือใครอยากจะใช้ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เมื่อเราได้ภาษาไทยแล้วนะคะ เมนูทุกอย่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลย บทเรียนตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะปิด หรือเราจะฟังก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ครูขออนุญาตปิดนะคะ เมื่อปิดไปแล้วทีนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการทำให้ตัวละครเนี่ยเดินเป็นรูปทรงเลขาคณิตแปดเหลี่ยมค่ะเด็กๆ เราจะมีคำสั่งยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่1นะคะ คุณครูเกมจะเลือกตัวละครก่อนนะคะ เลือกตัวละครให้มาเลือกที่ปุ่มสไปร์ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นรูปเจ้าแมวนะคะ คุณครูกดคลิกเลือกเข้าไป แล้วในนี้ก็จะขึ้นนะคะ เลือกสไปร์เป็นหมวดสัตว์หมวดคนนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยว่าเด็กๆจะเลือกเป็นหมวดหมู่อะไรนะคะ คุณครูขอเลือกเป็น รูปหัวใจนะคะ เมื่อคุณครูได้รูปหัวใจมาแล้วนะคะ หัวใจก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ คุณครูจะลบแมวออกนะคะ เราก็มาคลิกที่แมว แล้วกด ตรงถังขยะลบออกไปได้เลยค่ะ เมื่อคุณครู เลือกรูปหัวใจได้แล้วนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆไปที่ปุ่มเหตุการณ์นะคะ ปุ่มเหตุการณ์ตรงนี้ไปกดเมื่อธงเขียวถูกคลิกค่ะ เมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าบล็อกคำสั่งของใครมีขนาดที่เล็กใหญ่เกินไป สามารถที่จะกดบวกลบย่อขยายใหญ่ได้นะคะ เดี๋ยวครูเกมจะขยายใหญ่ให้นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะ เสร็จแล้ว เราจะทำ รูปทรงเลขาคณิตแปดเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราจะใส่คำสั่งการเคลื่อนที่ค่ะ การเคลื่อนที่นะคะ ให้เราเลือกเคลื่อนที่ไปที่ 19 ค่ะ เคลื่อนที่ไปที่ 19ลองกดธงเขียวดูซิหัวใจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ หัวใจก็จะเคลื่อนที่ไป 19 นะคะ ซึ่งก็ไม่ยาวมากนะคะ ต่อมารูปทรงแปดเหลี่ยมจะต้องมีการหมุนใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เราเลือกไปที่หมุนค่ะ จะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาแล้วแต่เด็กๆได้เลยนะคะ แต่ครูยกตัวอย่างเป็นหมุนขวาค่ะ รูปทรงแปดเหลี่ยมนะคะ จะมีมุมอยู่ที่ 45 องศาพอดีค่ะนะคะ เลือกไปที่ 45 องศาลองกดธงเขียวดูซิเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะ หัวใจจะหมุนค่ะ แต่จะหมุนทุกครั้งที่คลิกนะคะ ไม่ได้หมุนเองอัตโนมัติ ทีนี้เราก็จะต้องมาใส่คำสั่งแล้วค่ะ การใส่คำสั่งนะคะ เราจะต้องไปที่ปุ่มควบคุมค่ะ นะคะ ปุ่มควบคุมเราเลือกทำซ้ำค่ะ เราเลือกปุ่ม บล็อกคำสั่งทำซ้ำค่ะ นะคะ บล็อกคำสั่งทำซ้ำเอามาวางครอบไว้แบบนี้นะคะ ที่ถูกต้อง ทีนี้ทำซ้ำมันจะกำหนดมาให้ 10 ครั้งนะคะ แต่เราจะสร้างรูปแปดเหลี่ยมแล้วก็ลบ 10 ออกใส่เลข 8 ลงไป ทีนี้เราคลิกปุ่มเขียวดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นแปดเหลี่ยมจริงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่คำสั่งรอค่ะ รอ เพื่อที่จะให้หัวใจเนี่ยเคลื่อนที่ได้ ช้าลงนะคะ คุณครูเลือกรอสัก1 วินาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองดูการเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงนะคะ ทีนี้พอเลือกรอแล้วกด เห็นไหมคะ หัวใจจะ ทำการหมุนเองนะคะ จนครบ 8 ครั้งหัวใจจึงจะหยุด ทีนี้เอ๊ะเราจะได้แปดเหลี่ยมจริงหรือเปล่า เราไม่เห็นรูปเลย เราจะต้องมาใส่ปากกาค่ะเด็กๆ การใส่ปากกานะคะ ถ้ากลุ่ม เมนูบล็อกคำสั่งของเด็กๆไม่มีแถบปากกาตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆแก้ไขโดยการมาคลิกที่ปุ่มเพิ่มส่วนขยายตรงนี้ค่ะ ปุ่มเพิ่มส่วนขยายคลิกลงไป แล้วให้เราเลือกปากกาตรงนี้ค่ะ คลิกนะคะ ปากกาก็จะมาปรากฏอยู่ที่กลุ่มบล็อกคำสั่งตรงนี้แล้วค่ะนะคะ ทีนี้ให้เราเลือกจรดปากกาค่ะ ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ใส่จรดปากกาลงไป แล้วเราลองกดเมื่อธงเขียวถูกคลิก รอหัวใจทำการหมุนเป็นจำนวน 8 ครั้งค่ะ นะคะ เมื่อครบ 8 ครั้งแล้วเราลองดูซิ โอ้ มันมีปากกาขึ้นมาค่ะ แต่ว่ารูปแปดเหลี่ยมของเรานั้นมีขนาดเล็กจนมองแทบไม่เห็นเลยค่ะ วิธีการแก้ไขนะคะ เด็กๆให้เด็กเปลี่ยนการเคลื่อนที่จาก 19 เป็น 109 ค่ะ รูปแปดเหลี่ยมของเราจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยค่ะ เราก็ไปคลิกธงเขียว ทีนี้ให้เรากดเคลียร์ก่อนนะคะ ลบทั้งหมดนะคะ เคลียร์ลบทั้งหมดนั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ตรงเวทีจะหายไปทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันค่ะ เป็นไงคะ รูปทรงแปดเหลี่ยมจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลย เพียงแค่เราเปลี่ยนนะคะ การเคลื่อนที่จาก 19 เป็น 109 แค่นั้นเองค่ะนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะคำสั่งแค่นี้เด็กๆก็จะได้รูปทรงเลขาคณิตแปดเหลี่ยมขึ้นมาแล้วค่ะเด็กๆค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เดี๋ยวครูเกมทบทวนคำสั่งให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อคลิกค่ะ ถึงจะเริ่มนะคะ ถึงจะเริ่มโปรแกรม 2 ลบทั้งหมด นั่นหมายความว่าทุกๆครั้งที่เรากดธงเขียว เส้นต่างๆที่เราวาดมาจะลบออกไปทั้งหมดค่ะ จรดปากกาคือจะทำให้เราเห็นเส้นปากกา ตามรอยรูปหัวใจที่เดินนะคะ ทีนี้ทำซ้ำ8ครั้งค่ะ ก็คือเราจะสร้างรูปแปดเหลี่ยมนั่นเอง เคลื่อนที่ 109 หันไปที่ 45 องศา ซึ่งเป็นมุมของแปดเหลี่ยมอยู่แล้วนะคะ ระหว่างนี้เราลองรอ 1 วินาทีเราเปลี่ยนเป็น 0.5 วินาทีนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ว่าหัวใจจะมีการเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะ เห็นไหมคะ หัวใจจะมีการเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะคะเราลองขยับหัวใจมานิดนึง ดูซิว่ามันจะลบ ของเก่าไปหรือเปล่านะคะ คลิก เป็นไงคะ ของเก่าก็จะถูกลบหายไปนะคะ ทุกๆครั้ง และทุกๆครั้งก็จะได้แปดเหลี่ยมนะคะลองดู เห็นไหมคะ ทุกๆครั้งจะได้แปดเหลี่ยมตามคำสั่งที่คลิกเลยค่ะ เพียงแค่นี้เด็กๆไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆลองฝึกฝนทำดูนะคะ อันนี้เป็นScratch ออนไลน์เด็กๆไม่ต้องติดตั้งเองนะคะ เพียงแค่เข้าตามลิงก์ที่คุณครูแจ้งเอาไว้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ